ตำนานผีพราย เวลาลงไปเล่นน้ำในบึง เขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำที่เปล่าเปลี่ยวไร้ผู้คน จนตะวันลับขอบฟ้าเพียงลำพัง คุณเคยอยู่ๆก็พลันรู้สึกขนลุก เหมือนกับว่ามีคนกำลังแอบลอบมองดูอยู่ ใกล้ๆหรือเปล่า ทั้งๆที่กวาดสายตาดูจนทั่วแล้ว แต่ก็ไม่มีใคร จะมีเพียงแค่เกลียวน้ำที่ไหวไปตามแรงลมเท่านั้น บางครั้งอาจไม่ได้เป็นเพียงการคิดไปเอง ที่จริงแล้วอาจมีสายตาลี้ลับคู่หนึ่ง หรืออาจหลายคู่กำลังจ้องมองอยู่จริง เพียงแต่คุณหันไปมองผิดที่ ไม่ได้สนใจว่าที่จริงแล้ว สายตาเหล่านั้นมาจากใต้ผืนน้ำเบื้องล่างเท้าของคุณ